สวัสดีค่ะสุตาเออวันนี้พาตามาเที่ยวกับไอจีมาแวะกินกาแฟค่ะขนมไอจีแทบไปน้ำปูแล้วสิไปเบิ้งร้านเบิ้งอะไรเงี้ยน้ำตกเดี๋ยวรอนี่ก่อนน้ำตกเสร็จแล้วเจ้เออเดี๋ยวไปเบิ้งอ่ะพี่มานั่งพี่กัน
จีจีจ๋าสวัสดีค่ะ
จีจ๋าสวัสดีค่ะไอ้ยา
สวัสดีค่ะอุ่นมือเดียว
<laughs> สวัสดีมือเดียว
วันนี้มือเดียว
สวัสดีค่ะสองมือสิคะ
วันนี้มือสองมือกันลูกสองมือกัน
สองมือค่ะสวัสดีค่ะ
เบิ้งน้ำตกไป
จี เดี๋ยวก็สั่งอันนั้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวได้ของกันกะ
ไปเบิ้งน้ำตกกันหน่อย
เขาเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวไปจีกินกล้วยหอมจ้าไอ้ยา
เจ๊ท่าไหนลูก
กำลังมาอืมเห็นกล้องเพื่อนก็ต้องสวัสดีค่ะต้องทักทาย เอฟ ซี
ที่พาเบิ้งน้ำตกคุณ
อืม ไป
ไปพาน้ำตกไปเบิ้งน้ำตกแล้วมากินเนาะ
เบิ่งน้ำตกไป เบิ่งน้ำตกกันเนาะปูนั่งทายอยู่นี่ปูเฒ่านั่งทายอยู่นี่บรรยากาศแล้วปั๊มน้ำมันใหม่จ้ะ
มันกำลัง
น้ำมันเชลกำลังเฮ็ด
กำลังสั่ง
บ่ทันได้เสร็จดียายแววมาอวดแล้วนะวันนี้ก็เลยพาไอจีแวะมาอีกภูไอเย็นโอ้งามสวยงามบรรยากาศดีจ้ะปั๊มน้ำมันเชลอ่าทางมาเชียงคำจ้ะทางมาเชียงคำ
ถ่ายรูปหน่อยพี่ครับ
ไอ้ยาอ้าวหนึ่งสองสาม <laughs>
บรรยากาศน้ำตกนะคะนั่งกินกาแฟตอนเย็นนะคะ
อู้ปลา
ป่าอุ้ยป่าวะเดี๋ยว
ปลาน้อยค่ะ
เดี๋ยวมันให้เบิ้งกันเนี่ยมันให้เบิ้งเนี่ยป่ามาลูกเนี่ยเนี่ยป่าเนี่ย
เออ มึงนั่งมึงป่าได้พร้อมเออบรรยากาศดีพี่น้องจ้า
นี่ออก
ใครได้มาเชียงคำกับแวะมาเด้อค่ะมาทางแต่ถ้าว่ามาทางจุน
อืม ปั๊มซิวปั๊มซิว
ก็ต้องยูเทิร์นแต่ถ้ากลับจากเชียงคำก็แวะพอดีละปั๊มเชลกำลังสร้างกำลังกำลังแล้ว
ป่าหลายๆอย่างนี้เออป่ามาปล่อยหน่อย
พี่จีชอบขนาดเลย
อ่า
ปลาน้อยปลาน้อยนี่นี่ปลาน้อย
นี่เพื่อนปลาอย่างนี้
ไอ้ยาไอ้ยาปลาสอด
ปลาสอด แม่นปลาสอดกาปลานี่กา
ปลายัง
ปลาเอาซื้อไปเลี้ยงเนาะปลาคาบ
ปลาคาบนี่คือตัวน้อยค่ะ
ปลาคาบตัวน้อยเนาะ
เออแม่นอยู่ตัวน้อย
ฮะ นี่มีปลานี่
จีกลัวปะ
ตอดแล้ว
จีชอบปะ
ตอด
จีชอบปะจ้ะ
ตอดมือแล้ว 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 ตอดมือแล้วมาแล้วมาหลายๆแล้ว
เออมีให้นั่งอันนี้อันนี้ต้องนั่งกินกาแฟแบบหน้าหนาว
มาแล้ว
เนี่ยสามารถมานั่งกินกาแฟเบิ้งป่าเบิ้งอย่างได้ ไหนเนี่ย เป็นน้ำตก
บอกแบบนี้นะเนาะ
เออเพิ่นออกแบบดีนะ
ไม่เขา
นี่บ่มีน้ำ เนี่ยน้ำ
นี่นี่ นี่ นี่ก็หลายปลา
เขาท่าจ้ะ
ถ่ายรูปน้ำตก
บรรยากาศสวยมากไปทั้งพุ่นกัน
อ้าวเต้ท่าเต้ท่า
หนึ่งสองสาม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม เอาฮัดบิดหน่อยฮัดบิดหน่อยโอ้ย
อันนี้อันนี้
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
โอเคโอเคพี่กัน
หันบังหน้านะลูกบังหน้าเจ้าของเนี่ย
โอเค
<laughs> กำลังเห็ด มีน้อยปลาลายขนาด โอ้โห อากาศดีจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่
มีสี่บอ
สี่
สี่ที่นั่ง
น้ำตรงนี้ ไปมา
ปลาหน่อยอยู่ ไปคนหน่อย ว่าสิพาไอจีมากิน ข้าวนอกบ้าน มาหอดช่างค้ำหลับซ้ำ ตื่นขึ้นน่ะบ่กินหยังกินแต่โยเกิร์ต เอาหยังให้กินก็บ่กิน บ่ค่อยสบายแล้วก็บ่อยาก ก็สิบ่อยากหยัง โอ้ยลืมซื้อยาให้หลานอีกละ พี่จ้า กินขนมปะ ตกสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ <laughs> เปิดกล้องมาหวัดดีค่ะเน็ตก็ปู้เถ่าอีก ปู้เถ่านี้ยังได้บอกนะเนาะลูกเนาะ ปู้เถ่าว่าอู้เน็ตก็ปู้เถ่าซะ น้ำเป็นจะไข่ขึ้นแล้วด้วยนะคะเนี่ย ปลาพี่น้องหลายหลายแต่ตัวน้อยอยู่ ปลาคาบนะนี่นะ เอ้ยอ่ะปะไปกินขนมปะ
นั่นน่ะ ขนมกันเด้อ
ขนมกันเด้อค่ะ มาครั้งที่สองไอจีมาครั้งที่สองแล้วจ้ะร้านนี้มารอบแรกร้านยังบ่บ่เสร็จดีเที่ย
เฮ็ดไม่ต้มมัน
อันนี้กินนมสดกล้วยหอมจ้ะ อร่อยปะลูก
อร่อยไหม
ไอจีอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยจ้า
ไอจีกินนมสดกล้วยหอมค่ะ ซื้อขนมให้เพิ่นกินเพิ่นสิกินบ่
อันนี้ได้อีก
แกะ แกะ
ของเจ้าชาเย็น
ชาเย็น
ไอ้นมเย็น
เดี๋ยวนี้
สีชมพูน่ะ
โอ้คือดูดหลายตัว เออมันแซ่บหลายตี
อากาศเย็นเลยจ้ะ ก็เลยนุ่งเสื้อแขนยาวให้เพิ่น ไปโลตัสก็เย็นเปิดแอร์เย็นเย็น
เดี๋ยวอ้ำปะ
ให้เพิ่นกินเองฮะเห็นบ่
อ่ะกิน
น่ะบ่กินอีหยังพี่น้อง อ่ะควัดออกแล้ว สิเอาแต่ผลไม้เด้ ขายแล้ว อิหยังก็บ่กิน มาแซ่บเด้ หึ
ขายแล้ว
บ่ทันได้เคี่ยวซ้ำนั่นน่ะขายแล้วน่ะ
อืมบอกเขาไปแต่ลิ้นมันก็หู้นี่
เป็นผลไม้
เอาใส่หน่อยๆก่อนกะ เอาใส่หน่อยๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่กิน อันนั้นเนาะป้อนอันนั้นเนาะเออ ป้อนแต่บลูเบอร์รี่ เอาแต่
บลูเบอร์รี่
เออ
น่า กินมันก่อน แซ่บนะ
<laughs>
บอกเจ้าได้
อันไหน
เดี๋ยวปูเปิดเบิ่งก็ได้แล้วว่าเป็นอีหยังเนี่ย เปิดดู
เปิดไปยัง
เอาเจ้าถามว่าเป็นอีหยังเจ้าบ่ฮู้จักไหม
หูแล้ว
กำ เนี่ยโอ้ยดูดสิเบิดแล้ว <laughs> ดูดกินจนสิเบิดแล้วว่าบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง แต่แอดเอ้ย
ขอน้ำเติมอีกก็ได้วะ
เออเจ้าของกินตลอดนมเย็น
บอก ไปขอน้ำเติมกันเลยวะ ขอเติมแม่งก็บอกคนเอาคนนี้เติมอยู่
อืม ขอเติมแน่จ้ะตากินเบิดแล้วก็ได้แล้วว่ะ
คนเขาคนนี้เติมอยู่ดอก เนาะ
เนี่ย ไอจีมันยังกินเป็นนั่นนะนะ
นั่น
อย่าเล่นอย่าเล่น กินอย่าเล่น
เจ้าของบ่กิน เก็บไว้ไปกินบ้าน
แกะนั่นมันกินนมกินมานะ
ไม่กินไปนะ
อยู่เด้เห็นบ่
บ่
เห็นบ่
มันบ่บ่ต้องแกะ มันบ่เราบ่ต้อง
กินพาดไข่บ่ เฮ็ดจั่งใดเบิดมื้อกินโยเกิร์ตอันกล่องน้อยๆกล่องเดียว
ต้องไปซื้อวิตามินมา
โยเกิร์ตกินนมมันก็ได้
เออลืม ว่าสิซื้อยาวิตามินให้หลานก็ลืม
เรียกกล้อง กล้องอยู่พี่
อ่าพูดออกกล้องมาได้นะ
อย่า เห็นกล้องกันจั่งซี้เด้อเนาะเออ ลูกยูทูบเบอร์หลานยูทูบเบอร์ก็ต้องเป็นจั่งซี้นะ เออ กิน <laughs> บ่ถึงติ เอาบ่ถึงอ่ะกินเออมากินมากินนม มากินนมกล้วยหอมน้ำไอจีเด้อค่ะ อร่อยอร่อย
เฮ็ดจังไดก็
น้ำหนักสิบกิโล
ทวดเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดจังไดเฮ็ดหน้านำไหมเฮ็ดหน้านำเฮ็ดจังได ทวดเฮ็ดบ่เป็นเลยทวด จังซี่
เก่งกว่าทวดปุ่นเห็นกล้องยกมือไหว้โลดทวดนี่อิหยังนี่เด้อนี่เขาบอก
ทวดก็มีแต่
สวัสดีค่ะเด้
ทวดก็มีแต่ยิ้มกันเนาะเนาะ
อ่ะคลิปนี้น้องไอจีขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า
ขอลาก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว
กันลูกบ๊ายบายก่อน
channel จ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอาจูบทรงเด้อค่ะ
บ๊ายบาย ต้องจุดเข้ามัน อืม